สวัสดีครับ สวัสดีน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ แดดดีจริงๆวันนี้ วันเสาร์นะครับผม วันนี้ผมเอาเรือมาลงที่ฝายท่ามะนาวนะครับ หรือเรียกกันติดปากว่าเกาะนาคีนะครับผม ถ้าในตามแผนที่ก็คือฝายท่ามะนาวนะครับ อยู่ติดกับอำเภอบ้านดุงนะครับ ก็เป็นเส้นทางที่เข้าไปคำชะโนดพอดีนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันวันนี้เราจะโดนแบบ ตึงๆมือหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะได้ปลาเยอะแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันในคลิปนะครับผม ตอนนี้มาก็สายเลยนะครับเจ็ดโมงเกือบจะแปดโมงแล้วนะครับผม ลงสายหน่อย เพราะว่า ต้องทำธุระที่บ้านให้เสร็จก่อนนะครับ ถึงจะออกมาได้ ก็ปกติก็มาแต่เช้าได้แหละ มันคือข้ออ้างเฉยๆนะครับ ที่เราจะมาสายเพราะว่า เราขี้เกียจตื่นเช้านะครับ <laughs> มาคนเดียว ยังไงก็ได้นะครับ วันนี้บินเดี่ยวนะครับ ไม่มีทีมงาน แสงแดดแยงตาเหลือเกินตอนนี้ นะครับผม ก็ จะไปลุ้นกันครับว่าผมจะโดนกระสูบตัวสวยๆหรือเปล่าวันนี้ เรามันสายกระสูบโดยตรงนะครับ แต่อาทิตย์ที่แล้วนี่ เกือบตายนะครับ ลงเรือแห้วเลยไปบึงหงหลง ไม่ได้ปลาสักตัวนะครับ โดนกัด หลายรอบเหมือนกัน แต่กัดหลุดกัดหลุดนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน เอาครับผมไว้ไปเจอกัน ที่ท่าเรือนะครับ ลงเรือกันที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้บินเดี่ยว เดี๋ยวมาดูตีดู เดี๋ยวก็จะเลาะตีไป ตามชายป่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันเราจะเจอ ทีเด็ดตัวตึงๆหรือเปล่านะครับ อยากโดนไม่อยากโดนเยอะหรอก อยากโดนตึงๆมือนะครับผม หลายๆตัว ไม่เยอะนะ แต่หลายตัวฟังดีๆ <laughs> ไปครับ ติดตามรับชมกัน วันนี้ไม่ได้เอาเก้าอี้มาด้วย นั่งพายเอานะครับ ปกติจะนั่งเก้าอี้พาย แต่นั่งแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวเราตีหลุมข้างหน้านี้ก่อนนะครับ มาดูว่ามีตัวไหม ก็ไล่ตีไปเรื่อยๆนะครับ พอดี ชาวบ้านเขาก็กำลังเก็บข่ายพอดี ชาวบ้านเขาลงข่ายกันตอนเย็น ตอนเช้าเขาก็มาเก็บนะครับ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวรอชาวบ้านเขาเก็บข่าย เสร็จ เราค่อยลุย มีปลาขึ้นอยู่นะครับ เข้ากลางดอกจอกเลย โอ้โห มาให้ลำบากตัวเอง <coughs> ชีวิต ผ่าเข้ามาให้มันลำบากตัวเองทำไมเนี่ย ก็กะว่าจะไม่ให้เรือมันไหลไปไหนนะครับ ก็เลยมาอยู่ แบบนี้ มามุดในหัวสาหร่ายหัวจอก ดอกจอก โอเค เรียบร้อยนะครับ วันนี้เราจะใช้เป็นเหยื่อมีลิ้นนะครับผมเป็นปลั๊กดำตื้น เหยื่อมินนาว ก็ใช้เน้นเป็นสีทองทองนิดนึง เดี๋ยวมาดูกันจะมีอะไรหรือเปล่าแถวนี้ ไป ไม้แรก จะเป็นยังไง โอ้ไม้แรกก็ติดเลย สวะใต้น้ำเยอะนะครับ ยังไม่ทันได้เคาะเลยติดแล้ว อุ้ยปลาขึ้นเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ย ใจเย็นไอ้เสืออย่าโดนแน่ ถ้าเป็นแบบนี้นะ ถ้าเป็นแบบนี้นะ ต้องลองซิงกิ้งโอ้ไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้มันต้องลองเพนซิลแล้วแหละ เพนซิลต้องมาแล้วแหละแบบนี้เนี่ย มามาดูกัน อุ้ยโฉบไม่โดน ไม่โดน โอ้โหตามมาถึงนี่เลยกัดไม่โดน กัดไม่โดนเฉยเลย อ่ะเดี๋ยวช้าลงหน่อยเมื่อกี้เราเคาะเร็วเกิน สายปลั๊กมัน ติดสวะนะครับ สวะใต้น้ำเยอะลองเพนซิลกันดู ปลาขึ้นดีนะ โดนแล้วครับ โดนแล้ว กัดผิวน้ำแบบนี้ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ก็พอได้อยู่ แต่พอได้อยู่ โอ้โห ใสสวยเลยตัวนี้ เคาะเบาๆ เต็มเต็มปากเลย เออนี่นะครับใสสวย กระสูบเกาะนาคี ปลดปลาก่อน ใสสวยใสสวย แต้มแรกของเรานะครับ สุดยอด อืมโดนแล้วครับ ตัวไม่ใหญ่มาก โอ้โห แต้มที่สอง ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ เฮ้ยแต่ก็ถือว่ารอด นะครับ ชึบ ไม่เข้าปากเลย ใต้น้ำเยอะมาก แสบตานะครับไม่ไหวอู้โดนแล้วครับตัวนี้ใสสวยเลย หรือเปล่าหรือเกี่ยวข้าง ใสสวยนะครับ โอ้โหตึงมืออยู่ตัวนี้นะ ชุบโอ้โห อ้วนๆเกี่ยวปากนิดเดียว อ้วนตับ โอ้ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วดีนะมีถุงมือ ไม่งั้นนะเข้ามือเนี่ย ปลดไม่ออกดึงขาดเลย นี่ตัวสวยอยู่นะครับตัวนี้ ไปลงไป โอเค ลกจนตียากมาก อืมโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ใสสวยนะตัวนี้ สวยนี่คือไม่เล็กนะครับ <laughs> ปกติจะกระสูบแล้วโดนตัวเล็กๆตัวนี้ถือว่าสวย เต็มปากเลยโอ้โห กินยังไงวะเนี่ย เต็มปากเลยโอ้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 หลุดมือหลุดมือ สุดยอดสุดยอด มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆแล้วก็ตีเรื่อยๆ ค้นหากันต่อไป สำหรับไซส์ตึงๆมือ แดดสุดยอดมากเลยวันนี้ ไม่ไหวต้องขึ้นฝั่งละ ไปเอาแว่นก่อน แสบตานะครับ เดี๋ยวตีแถวๆนี้สักพัก ลืมแว่น อืม โฉบมากัดใกล้ๆเลย ตัวน้อย แต่ก็พอได้อยู่ไซส์นี้ ไซส์ทอด ไซส์ทอดกรอบ ก็ไม่ถือว่าเล็กมากนะ ได้อยู่ได้อยู่ ปลากัดดีวันนี้ จะได้ไม่ร้อน อืมโดนแล้วครับ ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กเล็ก พอได้ทอดอยู่ ตัวเล็กๆตัวน้อยๆ แถวนี้น้ำใสดีนะครับ แต่ผมเบื่ออย่างเดียว ตะไคร่น้ำเนี่ย เยอะจัด อู้ดูใสสวยครับตัวนี้ โอ้โห ใสสวยหรือว่ามันเกี่ยวข้าง โอ้โห เกี่ยวข้างนะครับ นึกว่าใสสวย ติดหัวมาเลย โอ้โห นึกว่าใสสวยที่แรกตึงเลย ที่ไหนได้เกี่ยวหัว เอ้าหลุด นึกว่าจะใหญ่ จอดเรือปุ๊บตีกินเลย สุดยอด อืมโดนอีกแล้วครับ ตัวเล็ก ตัวเล็กเล็ก ตัวเล็กเล็ก <coughs> ก็ไม่ถือว่าเล็กนะครับ ไซส์นี้ ตัวสวยเลยนะ ไซส์นี้ ไซส์นี้ก็ไม่ถือว่าเล็กมากนะครับ โอ้โห ไปลงไป กินเรื่อยๆนะครับ กินเรื่อยๆ กินเรื่อยๆ อืมโดนครับ อยากโดนไซส์ตึงๆมือยังไม่เจอเลยวันนี้ มีแต่ไซส์นี้นะครับ อยากโดนแบบตึงๆมือ มีแต่ไซส์แบบ พอกินนะครับนี่ ตึงๆมือยังไม่เจอเลย แต่ก็ไม่เป็นไร ยังดีกว่าเงียบนะครับ ตามหากันต่อไป ใสสวย ตัวนี้ใสสวยนะครับ เชี่ยอุ้ยเกี่ยวคางนี่หว่า เกี่ยวคาง เกี่ยวคาง เดี๋ยวต้องจับตัวมัน เอื้อ โอ้โห ตัวนี้ตึงเลยนะครับ ตึงมือเลยนะตัวนี้ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ กินยังไงเนี่ย กินเบ็ด โอ้โห ตัวบักเอฟ อืมโดน ใสสวยตรงนี้ พอได้อยู่ พอได้อยู่ตัวนี้นะโอ้โห สวยเลย ชุบ โอ้ปลากัดตัวเบียดหักไปเลยนะครับ เออ เออ โอ้โหตึงตึง ตึงมือตึงมือใจนี้ อืมโดนอีกแล้วครับ โอ้ย สวยสวยตัวนี้ก็สวยนะครับ ใสสวยอยู่ ชุบ สุดยอดสุดยอด ตึงๆมือแบบนี้หน่อยสิ อ้า จำเงี้ยง เบ็ดปากมือ โอ้โห เลือดกระจาย โอ้ก็ดิ้นแรงเกิน หำ จำเงี้ยงเลยเมื่อกี้ ดีคอยเบอร์สิบสอง เวลาเบ็ดปากมือนี่ต้องรีบดึงออกนะครับ ก่อนที่มันจะเจ็บ ดึงตอนที่มันปากใหม่ๆเนี่ยดึงสวนขึ้นมาเลย ถ้าปล่อยไว้นานมันปวดนะครับ ดึงสวนเลย เออ สุดยอด อุ้ย ว่าแล้วทำไมมันเหมือนมีปลาตาม ตกเหยื่อตกกัดเลย ตามอีกแล้ว นี่ไงโดนจนได้ครับผมใสสวย ว่าแล้วมันมีตัวตามเมื่อกี้กัดพลาดนะครับ ใสสวยนะครับตัวนี้ พอได้ตึงมืออยู่ใส่นี้ ชุบ โอ้โหพอได้ตึงอยู่นะครับไซส์นี้ไม่ธรรมดา เข้ามุมปากไปเลย ไซส์นี้ถือว่าสวยเลยนะครับเนี่ย ตึงๆมือไป สุดยอดสุดยอด โอ้ ตามอยู่สองรอบ อ่ะครับผม อย่ามาดูแต้มรวมกัน ก็น่าจะประมาณสัก สามกิโล เดี๋ยวผมจะเทให้ดูนะครับ ถุงนี้ใหญ่มากนะครับนี่ ยาวเท่าแขนเลยนะความใหญ่ถุง ปลาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จะดูปลากัน นี่นะครับปลา ประมาณสามกิโลได้อยู่ได้อยู่ ตัวนี้ตึงมือมาก เดี๋ยวเราจะจัด ยัดลงถังน้ำแข็ง นะครับผม หลังจากที่เราตกปลากันเสร็จนะครับก็เอามาทำเป็นปลาย่างนะครับ ก็มีตัวสวยๆนะครับนี่ประมาณนี้ โอ้ยมากับพ่อมา เอาแพออกก็งามอยู่เนาะ
เออก็งามก็แหงง่าย แม่เฒ่าเจ้าเฮ็ดจังซี่ยังกินง่าย
ใครทำ มันยังเห็นลูก
มันขั้นมาขายอันสามตัวสี่ตัวน้อยๆตัวเศร้าบาทหนึ่ง